สวัสดีครับ วันนี้ก็ออกลุยงานกันต่อนะครับ วันนี้ก็ขนของใกล้ๆเหมือนเดิมนะครับ แถวมอธรรมศาสตร์นี่แหละครับ จากบีมเรสซิเดนต์ไปที่ยูโดม วันนี้ก็น่าจะไม่หนักเท่าไหร่ ของใหญ่ก็น่าจะเป็นตู้เย็นนะครับ นอกนั้นก็น่าจะพวกชิ้นเล็กๆนะครับ ตามภาษาหอพักนักศึกษาทั่วไปนะครับ ไปครับออกลุยงานกันเลย นี่ก็ส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็มีแต่ช่วงบ่ายนะครับ เขานัดไว้ ช่วงเช้าน่าจะทยอยเก็บของอะไรพวกนี้ ใกล้จะถึงแล้ว เราก็มาเผื่อเวลาเล็กน้อยครับ เผื่อรถติด ไม่ได้อยู่ไกลจากเราเท่าไหร่ ขับรถสิบกว่านาทีก็ถึงแล้ว เนี่ยหอปลายทางก็สีแดงๆนี่แหละครับ ทียูโดมหอนี้มาบ่อย อยู่ฝั่งเดียวกันแหละ แต่เราย้อนกลับมาไม่ได้ เราต้องไปอ้อมมาครับ ยูเทิร์นกลับมา บีมเรสซิเดนต์นะครับ โอ้ ทำทาง อันนี้ เขาน่าจะหยุดก่อสร้างหนึ่งเดือนนะครับ เนื่องจากอะไรโควิด นายกอะไรไม่รู้ มั่วๆประเทศไทย เนี่ยบีมเรสซิเดนต์ นี่ทำให้โครงการก่อสร้างถนนไม่เสร็จเลยบางที ขุดไว้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ทำต่อ หอนี้บีมเรสซิเดนต์นะครับ เราเพิ่งมาครั้งแรกนะ จอดไหนใต้ร่มต้นไม้บ่เลยตรง
อืมอันนี้ทางเข้าหรือเปล่า
ไปได้ไหม นี่ก็ของไม่เยอะเท่าไหร่ครับ มีแต่ของเล็กๆน้อยๆครับ ของใช้ทั่วไปไม่มีตู้เย็นนะครับ ผมดูผิด มีพวกลังพวกกล่อง ใช้เล็กๆน้อยๆ นี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ลูกค้านั่งติดรถมาด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้พูดอะไรเท่าไหร่ครับ เขินๆเกรงใจครับ ที่ยูโดมเนี่ยก็จะมีรถเข็นให้ยืมนะครับ ก็ง่ายหน่อย จริงๆรถเข็นเราก็มีนะครับ แต่ คันเล็กนะครับ เราไม่เอาคันใหญ่มานะครับ ถ้าคันใหญ่มันก็ จะเกะกะอะไรเงี้ย เราก็ไม่ค่อยเอามานะครับ เพราะว่า เรารู้อยู่แล้วบางตึกมัน มีรถเข็นนะครับ ก็ใช้ขนขึ้นประมาณ วันละสองรอบนะครับ งานนี้ อ่า ทะลุกันหมด นี่ก็มีหลายชั้นอยู่ครับที่เนี้ย ส่วนมากแถว มอธรรมศาสตร์มหาลัยทั่วไปนี่ก็จะมีลิฟต์หมดนะครับ ส่วนมากครับ สำหรับงานวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้ครับในการทำงานของเรา รวมๆไปกับอะไรก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ สำหรับ วันนี้ก็ มีงานเดียวนะครับ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้นะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยมันจะได้เด้งมานะครับ มาลุ้นกันว่างานหน้าผมจะไปที่ไหนยังไงนะไปขนย้ายแถวไหนนะครับ ใครเจอก็ทักทายได้นะครับ